สบายดีครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวถนอมมิตรครับพี่น้องครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
แล้วป๊อปสั่งอะไร ป๊อปสั่งอะไรไป
ก๋วยเตี๋ยว
อ่าอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้นะครับ นี่คือเมนู อันนี้เมนูอะไรครับ
อ่าเกาเหลาหมูตุ๋นค่ะ
โอ้เกาเหลาหมูตุ๋นอืมเนื้อหมูน่าทานมากเลยครับโอ้โหอืม
ค่ะ
ลูกชิ้นก็น่าอร่อยเนาะ
ค่ะ
อืมเคยมาทานหรือยังครับร้านนี้
ยังเลยค่ะเดี๋ยวต้องลองชิมใช่ค่ะ
มาครั้งแรกเนาะ อ่าต้องลองชิมครับ น้องอะไรครับนี่ครับ
ชม
น้องชมพู่น้อง
น้องชมพู่ค่
เรื่อง
ชมพู่
ะ
อะไรยา
น้องชมพู่ ครับอันนี้น้องชมพู่ก็ สั่งก๋วยเตี๋ยวเออสั่งเกาเหลาหมูตุ๋นนะครับ เดี๋ยวน้องชมพู่จะมารีวิวให้ดูว่า มันอีแสบบอเนาะ
ทำไมมัน
อืม อยู่เกาหลีมีกินแบบนี้ไหมครับ ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะกินแต่กิมบับค่ะ
มีแต่ลาบแต่ก้อยใช่ไหมครับอยู่เกาหลี
ไม่ค่ะ
นี่ครับอันนี้เป็น เกาเหลาหมูครับส่วนอีกชามครับเป็นเกาเหลาเนื้อ
ต้องปรุงนิดนึง
เครื่องปรุงนะครับอันนี้ก็มีเครื่องปรุง
เอาเอาข้าวถุงนึง
เครื่องปรุงที่ร้านนี่ก็ไม่มีอะไรมากเนี่ย
ฮะ นั่นแหละ
เป็นสูตรนี้ครับคุณผู้ชมครับเอาเข่าใส่เลยนี่ อ่า
ก็เล็กเนื้อพิเศษค่ะ
เล็กเนื้อพิเศษครับเนี่ยครับ
จะมีหมู
เอาข้าวใส่เลยครับ เป็นสูตรของรุ่นใหม่ครับคนรุ่นใหม่เขาก็จะเอาข้าวใส่
ประหยัดเวลาค่ะ
อ๋อ ครับ
กินง่ายสะดวก
ง่ายเนาะ
ใช่
เนี่ยครับ สองสาวนะครับจากศรีสะเกษ คนหนึ่งสั่งเกาเหลานะครับ
ค่ะ
คนหนึ่งสั่ง
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหมูตุ๋นนะครับ
วงเล็บหมูตุ๋น
อ๋อหมูตุ๋นนะครับ ร้านที่เรามากินวันนี้ก็ชื่อร้านถนอมมิตรนะครับ วันนี้เรามาทานกับพี่ป้อมนะครับพี่ป้อมพามาทาน
ยัง ยังไม่ได้ชิ้นอะไร เราน่าจะสั่ง จาก อะไรนะ
ป๊อปอร่อยไหมป๊อปใช้ได้ไหม
ชิ้นละสุวัสดิ์
อะไรนะคะ
นี่นะครับป๊อปใช้ได้
น่าจะเป็นลูกชิ้นของราชวัฒน์
อ๋อ
ยื่นแคบ อันนี้ก็
การันตีโดย สาวเกาหลีนะครับสองท่านมาจากเกาหลีนะครับ ไม่ใช่อะไรครับดูดูแค่ซีรีส์เกาหลีนะครับดูแค่ซีรีส์เกาหลี นะครับนี่แหละ ครับผมก็สั่งนี่มาครับคุณผู้ชมครับ ผมก็สั่ง ก๋วยเตี๋ยวคือกันครับ แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผมสั่งมา
ชิมหรือยัง
นี่ ป้าดเอาคือใส่แจวปันผู้แทนนี่ ป้าดไม่เผ็ดบ่ เนี่ยครับ วัยรุ่นไม่เผ็ดครับ วัยรุ่นไม่เผ็ดเลย สดน้ำโกโก้ครับพี่น้องเอ้ยเออเกาหลีเนาะ นี่แหละครับ ก๋วยเตี๋ยวถนอมมิตรครับถ้าหากว่ามาที่จังหวัดสุรินทร์ก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวถนอมมิตรนะครับดู ปลาเส้นหืมเส้นนี้
ค่ะ
เส้นหมี่
หนูอ่ะชอบกินข้าวต้ม
อ๋อชอบกินข้าวต้ม สด
กินละ
สิอิ่มอยู่บ่นี่
อิ่ม
บ่โอ้
เต็มถ้วยขนาดนั้นเลย
อิ่มบ่นี่สิอิ่มบ่นี่ นี่แหละครับวันนี้ก็ได้เซเลบมานะครับ ประดับประดาช่องทำให้ช่องมีสีสันขึ้นนะครับ ฝากกดติดตามช่องโตโต้สโนแย้มด้วยนะครับ วันนี้พามากินนะครับนะครับก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆนะครับนี่ ขออนุญาตกินก่อนนะครับเดี๋ยวเส้นมันอืดครับ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก การติดตามครับขอบคุณมากสวัสดีครับ